จ้าจ้าพรุ่งนี้ พี่สี่พรุ่งนี้พี่สี่ไปเอาอาหาร น้องหมาแล้วกันนะที่ร้านเหมือนเดิมนะ
มาก
จ้าพรุ่งนี้ไปเอาอาหารที่ร้านเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเอานะเดี๋ยวแม่เกียงก็จะโอนไปให้โอนให้ทางร้านนะ
ขอบคุณมาก
จ้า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 ไม่ต้องร้องหรอก มาร์ค ไม่มีอาหารให้เขามีข้าวให้เขากินบ้างไหมอ่ะบางทีซื้ออาหารไม่ทันน่ะบางทีแม่เกียงซื้อให้ไม่ทันน่ะ
มันไม่มี
ข้าวก็ไม่มีให้เขากินเหรอคะแล้วเขาให้อดได้ไงคะพี่สี่
เขา กินกับที่ให้ อาหาร กับข้าวก็ได้เงิน ได้เงินกับเงิน แล้วอะไรนะ หนึ่ง เงิน ที่ให้ ไป100
จ้าจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่สีนึกไม่ออกก็ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็พรุ่งนี้พี่สีไปเอาอาหารนะ
นั่นนะ
จ้าจ้าจ้าพรุ่งนี้พี่สีไปเอาอาหารเหมือนเดิมนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้าไม่ต้องร้องแล้วแหละจ้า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  จ้าบางทีแม่เกียงก็ ไม่รู้จ้าโอเคนะ
จะขอบคุณมากจ้า
จ้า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  พี่สี่ ที่อยู่ ทางเหนือนะคะ แม่เกียงช่วยมาเป็นปีแล้วนะคะช่วยแกมาตลอด ช่วย อาหารหมาแกมาตลอดเลยนะคะบางครั้งก็ช่วยแกด้วย บางครั้งก็ช่วยอาหารหมาอาหารหมานี่ช่วยตลอดอยู่แล้วนะคะ ก็ช่วยกันไปเนาะไม่รู้ทำยังไงนะคะ แกเป็นเลือดเส้นเลือดสมองตีบนะคะแล้วแกก็พูดไม่ชัดนะคะ พูดไม่ชัดแต่แกก็เลี้ยงหมาอยู่ ก็เดี๋ยวให้แกไปเอาอาหาร เหมือนที่เคยเอาแหละนะคะ ก็ดูแลกันไปก็ไม่รู้ทำยังไง พิเศษกีวี่กลับ มาจากหาหมอมานอนข้างพ่อพิเศษเขาเลย กลับมาจากหาหมอแล้วมานอนข้างพ่อพิเศษเขานะคะ หลับสบายเลยพอแม่อยู่หลับสบายเลยนะ แม่อยู่แล้วหลับสบายเลยนะวิเศษนะ พอแม่อยู่บ้านแล้วหลับสบายเลย อุ้ย ไปไหนทีก็ห่วงลูก สมชายกับจีวี่ไปหาหมอสมชายไปตัดไหมนะคะแผลก็ดีสนิทดีนะคะ ก็ คอยดูว่าเขาจะฉี่ดีไหม ก็คอยให้น้ำเกลือนะคะให้น้ำเกลือสมชายด้วยให้น้ำเกลือใต้ผิวหนังนะคะคุณหมอก็จัดยามาเพิ่มอีกนะคะ ดูวิเศษนะ <laughs> สะดุ้งเหรอลูกคอหนูอยู่ไหนลูกวิเศษ ฮะคอหนูอยู่ไหน โอ้ย คออยู่ไหน หืดูท่านอนใช่เนี่ย <laughs> วิเศษก็นอนดิ้นจังเลยลูกฮะนอนดิ้นตกมาทางนี้เลยไอ้ลูกชายก็เอาขาพาดพ่อเห็นไหมน่ะ โอ้หาเอาขาเกยพ่อ พ่อลูกคู่นี้ กลับมาก็แม่กลับมาก็ เอาวิเศษเข้ามานอนลูกเขาก็มานอนด้วยใกล้เลย นอนด้วยกันเลย เนี่ย รักพ่อวิเศษมาก ไม่นอนแล้วเหรอตื่นแล้วเหรอ สะดุ้งเหรอลูก อ่ะจัดท่าให้ละนอนซะนอนซะนอนกันนะ นอนซะนะ คนเก่งนอนนะครับลูก ดูนี่จีวี่จีวี่ตัวเท่าพ่อแล้ว ดูนั่นน่ะตัวเท่าพ่อเขาแล้ว ตัวใหญ่มากจีวี่